อย่าเฮาได้ผู้เดียวเฮาอย่าได้ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวได้นายพาน เดี๋ยวได้
อยู่นังรัดอยู่นี่เลย
หนังรัดเปล่า เรียบร้อยแล้วบ่ กินหมูก็ได้บหลายไปเลยทุกคนเลยเพราะมันหลายพูดนะ ค่อยก็เลยบริกาถ่ายให้ทุกคนบ้างเพราะว่ามันคน นี่ชีนนะทุกคน กินหมูนะ สบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับส้ม สบายสบายดีย่ำเช้าๆคือเก้ามันนี่คน กำลังฉีโอไปลาทุกคนเลยนี่ในพานหามเพชรไปหาห้อยแต่เช้านั่นแนวได
สบายดีสบายดี โอ้ยเห็นแล้ว
โอเคอยู่
โอเคโอเคบ่ย่านคันละมีแม่นห้อยโง่น้อยนะ
เออ <laughs> กันเป็นห้อยโง่น้อยคนรับมันชาติเลยเรื่องเมาแต่บัดปีและบัดชาติ เดี๋ยวไปติดตามไปนะไปเบิ่งกันทุกคนแต่ว่าไปนี่ก็บ่ได้ถ่ายคุกกี้คุกกี้เฮ้ยทุกคนบางคนเลยเพราะว่าไปโฮมน้ำชาวบ้านหลายคน เอาแต่แบบมันสดมันเด็ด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 เนี่ย คือพี่น้องบางคนเดี๋ยวไปติดตามไปลุ้นน้ำกันว่ามาสีมานหุ่มมานทุกคนไป
ทีมงานโชนโตทีมงานโชนโตใครได้
อืม บ่ได้ไปนะทีมงานชุดโตนี่ทีมงานชุดโตก็ไปอยู่แต่ว่าชาวบ้านก็ไปนํหลายคน
นี่คือเอา
เตรียมพร้อมเนาะเดินทางทุกคนในพานใหญ่เพ่นกมาท่านพอดีเลย อ๋อต้นมันนี้นะ โอ้ต้นไม่ดูได้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันทุกคน มื้อนี้เป็นนายพรานมื้อนี้บ่ได้เฮาดอนนะมื้อนี้ได้ ฮะ เฮาดอนคือเก่าเหรอ <laughs> มีเฮาได้มื้อนี้ได้เป็นนายพรานได้มื้อนี้ได้ บ่มีมาละ บ่มไปหาที่เชิงอีมาเลย จักมันอยู่เฮิรนจักมันเลยมีที่โทรถามเขาเลย
มาพูดได้นั้นตามหู
แย่งย้ายกันไปรัดทุกคน ผู้เขาลงทางเตอร์ ค่อยมารัดทั้งพี่ทั้งด่านคน แต่ว่าหมูเท้าเอาลุ่มนี้แหละ ได้แหละ ออกมานี่ โอเคจับมือเราได้มั้ยนี่ นี่นี่ไข่ตัว นี่ทุกคน ตัวนี้นะคือ ด่านม่นนะด่านม่นแท้ได้อยู่แต่เทิงตัวนี้เป็นตีนมันทุกคน แต่ว่าหมูเฮายุกตัวนี้เลย สี พาเดมาลัดอยู่พี่อยู่วัดกระต่ายกระติ้วพี่ แต่ก็วันในผ่านหำแน่นะมาเพิ่นบัดปีนเฮาดอนเพิ่นจะได้สดดีเพิ่นว่า <laughs> คอยบ่มีสดแล้วมื้อนี้มันอยู่อยู่รัดคนเลยคันมันออกมาก็โย่แห้งคักและสด เดี๋ยวลุ้นน้ำกันทุกคนเลย บรรยากาศนี่ก็โคตรคักนี่ ลมพัดเย็นโจ้ยๆแดดแจ้งเลย นะ ลมสีค่อยๆคือยังหมดฝนนิดนึงนะเลยบู วางจุดกัน เออพรดิชแนลอยู่ทางทางนั้น คอยอยู่ขานี้ขึ้นมานี่ เพราะว่าจุดนี้นะมันเคยห้ามทุกคนเลยไล่ชุดแล้วนี่ก็ห้ามทางนี้เลยแต่ว่าแต่งให้เขาอยู่นะเขาหยายชุดแล้วนี่นะมันก็เลยบ่ได้ยิ่งนะ มันสีห้ามไปมันมียุบอยู่ฝะนะ หมูนะคันมันพอนะต้องคันมันหมูมานี่นะห้ามทั้งเทิง มันมีช่องจุดตรงนั้นมันเคยห้ามนะคนเอามาลัดจุดมันที่เคยห้าม เดี๋ยวลุ้นกันทุกคน มิดชม้อยเสียงเทดอนบนหินเลยมันไก่ทุกคนเลย ลัดไกลๆเพื่อมาไหลทุกคน ต้องมาแถวนี้แหละ ก่อนมาผีนะ มีแต่นังล่อฟังเสียงมาทุกคนเลย คือมาผู้เดียวนี่ได้จะม้วย ผู้หนึ่งรัดอยู่หลุมมัน ทางนี้นะมีแต่สองคนรัด พอมันจอทางนั้นก็เป็นโห้ยทางนั้นก็เป็น ไหเขา รับผิดชอบสองบอนแถวนี้ คันมาออกมาแถวนี้นะว่าแต่รับผิดชอบหมดแถวนี้ แนวนั้นได้วางแผนกันทุกคนเลย ช่วงเขาในพานหามเขาในพานบุญเป็น เฮาดอนแล้วก็ในพานบุญไปรัดทั้งๆ มีแต่ว่าพ่อนี่ชีแนวอยู่หันอยู่หลุมหัน ลุ้นน้ำกันทุกคนเลย ฟันก็ฟันดีขนาดเมื่อคืนนี้นะ มีแต่โหตลอดทุกคนยังประมาณอยู่มื้อนี้มันสิมานหมดเลยทุกคน ลุ้นน้ำกันนี้ เสียงเทดอนชุดเสียง คือผมมีคนนี่ได้คน หนังเงียบเจ็บเลยเด้บอกว่า เสียงเทดอน มุ่งหน้ามาทางนี้นะทุกคน เสียงจุบจุบ เสียงบูด รอฟังแต่เสียงมา มันมาเง็กแล้วเต็มโลดอาวุธ เสียงเทดอนจุบชุดเสียงเลย โอ้ มุ่งหน้ามาทางนี้แหละ โอ้ มาทางพี่ดีกว่า แหลนอึมาพี่ดีกว่า จุบเสียงหนักมาหนักมาแล้ววัน นานพอเลย กว้างดงกว้าง เสียงคือมาคือมา เสียงอุตึกอยู่พวก สุดเสียงเลย เสียงมาเฮาละ เสียงมาเฮาสุดจริง เตอร์ เงินเตอร์ น่าจะบุพอแล้วมันนี้ แต่โดนเข้ามาเข้ามาให้ผมม้อย เสียงหมาเห่าเง็กๆก็จะว่าหมาเห่าหมูชะโมย เดี๋ยวก็ปะวดเข้ามาเข้ามาแล้วนี่ หมูบูอยู่นี่มั้ง คันหมูอยู่นี่มันต้องโพลูกหมู มามันเคยเฮ็ดนะหมู พอแล้วทุกคน เสียงมาเห่าเง็กไปพวก โอ้สุดเสียง มันโอ้มาทางนี้ทุกคน มาหลายเลยทุกคนสุดเสียง มันยังโอ้ทุกคน เสียงปืนก็ยังไม่เสียงมวย มันบ่มาเชิงนี่ โอ้เสียงมานะ โอ้ยลงเตอร์พอเลยนะ โอ้ มันยังแลนเบนโอมอยู่นะ เขายิงแล้วทุกคน เขายิงแล้วเขายิงแล้ว ยิงแล้วเขายิงแล้ว โอ้ยหนีออกมาทางนี้ เรียบร้อยแล้วส่งเธอแล้ว โอ้ยอย่าหับเด้ พอน พอน เรียบร้อยแล้วบอ เขายิงนักสองบ้านนะทุกคน แต่เพื่อความจะเรียบร้อยแล้วหมดเลย เรียบร้อยแล้วทุกคนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว อย่าเห่าเด้ออย่าเห่าเด้อ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เสียงหมาเห่าคลุกนะ อย่าเห่าได้อย่าเห่าได้ผู้เดียวเห่าอย่าได้ โอ้ตัวยุบเฉียงน้อง เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวได้นะพาน เดี๋ยวได้
เดี๋ยวนังรัดอยู่นี่เลย
หนังรัดเปล่า
โอ้
โอ้ ต
มาบ่ทัน
มาบ่ท่าน
ก่ปล่อยพูนบ่แล้วแล้วบ่
มัดแขนมัดขาแล้วบ่ เอาอย่างนั้นสินั้นแต่ อย่าเฮานะเพราะเขายิงแล้วนะมันปืนหมู่เจ็ดเนี่ยนี้นี่อยู่อันตรายเด้ หลายคน ย่านปืนหมู่ นี่เรียบร้อยบัดนี้ ปืนเพื่อประอึดสัญญาณ เรียบร้อยแล้วบ่
จ้ะ เพื่อฉันยิงทมิน
แก้ว
เรียบร้อยยังเรียบร้อย เรียบร้อยเลยทุกคน
มากัดเลย
มากันละ
มากัดเลยเสียงวัมวัมวัมนะ
เอาได้แล้วบัดนี้
เออเฮาได้รอบนั้น
เป็นไทโดนจ้ะ
เอิ้นถามเขาก็เขาจะยิงแล้วบ่ จังเฮา
เออเฮาบ่ย่าแล้วบ่
นี่เฮารอบแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วบ่ เออโอเคโอเค
อันนี้นะเด้อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย อ่าบ่ได้ถ่ายคุกกี้คุกกี้ทุกคนเพราะว่าคนมันหลายคนนะอ่า พอแล้ว บ่ได้ถ่ายคุกกี้คุกกี้ทุกคน เดี๋ยว ไปเบิ่งดอนพุ่นละกันเป็นตาถ่ายกับดอนอีโคทุกคน นี่ รถไปเลยทุกคน เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เมื่อบัดนี้ เมื่อบ้านบ่
ตลาด
ผมคู่ญาติเอาแล้วล่ะ อืม อันนี้ ท่านมาบ่ เออ ได้เลยจุบจีไม่ได้ใช่ป่ะพูดเมื่อกี้นะ เออได้พูดหนึ่งไม่ได้สองพูด
ทำได้เขาเอา
ผลนะ
โอ้ได้ไปนั้นมึงเนาะ
อืม
มือมือนี้พอได้ชิ้นหมู
อืม
เมื่อกี้มือนะไม่หอมแก้มนะเนาะ
โก
เออ
เกมเกมบูมเลย
เออเกมเกมมัน หมดคุณภาพแล้ว
นี่
เมื่อวันนี้นะพัดบุญ เมื่อวะ
อาสะพานบุญบนนี้นะ
เออเมื่อวะ
เอาฟังเบิ้ง
ฟังเบิ้ง
ฟังเบิ้งฟังเบิ้ง
เออ หดเถงแล้วก็ได้ชิ้นหมูแล้วก็ปั่นชิ้นหมูแล้วก็ มาฮอตเถงคนไหน มาเถงหายนี่คือเก่า โอ้ เขาลุมาแล้วเขาเมื่อแล้วเนี่ย คอยกระชิเมื่อมันนิดคนเลยเพราะว่าเอาชิ้นหมูเมื่อนะ เอาไปเละเบิ่งโง่ก็สมอยยังโง่จะไปเถอะ ชิ้นหมูก็ได้บหลายไปเลยทุกคนเลยเพราะมันหลายพูดนะ คอยก็เลยบริกาถ่ายให้ทุกคนบ้างเพราะว่ามันคนมันหลายทุกคนเลยสี่ห้าสิบคนพูดนะเพราะว่ามันอย่าถ่ายถ่ายก็เก่งใจชาวบ้านทุกคนเลยมันโมเมนต์ไปพร้อมทีมงาน นี่ ศีลก็ได้พอแล้วแรงยุดคน เขาลุกซ้ายเอารถเมื่อ เขามาแล้วเขาเอารถเมื่อทุกคน คอยก็สิได้หยางอันสิได้อัน เมื่อนำรถเขาแล้วนี่ นี่ซีนนะทุกคน ซีนหมูนะ เอาสิเมื่อบ้านนะทุกคนเลยเมื่อเอาซีนนี่เมื่อซื้อครอบครัวกินคนเลย ไปหาได้แล้วก็ เอาซีนเมื่อ สู้ลูกสู้แม่สู้ลูกสู้เต้ากิน พอแล้วแรงคนเลยมันหลายคนคนเลย ห้าสิบพูด พอได้รับแรง อาหารดีเพื่อก็เยอะทุกคนเลย คอยชี้เอาเครื่องเอาของนี่ก็มือ